ไงสองแสบเอา พี เอฟ ซี มาเต้นเซ็กซี่ <laughs> พร้อมกับชื่อเขาตั้งชื่อให้ใหม่ พอกันเลยทุกคนแสบมาก พี่เขาก็ จัดให้จ้าอายซะที่ไหน ขนาดว่าอายนะน่ะ อืม แต่น่ารักอ่ะ น่ารัก พี่ๆเขาน่ารักมาก เล่นกับน้องๆ ให้ทำอะไรอ่ะ อ่า ขอมาก็จัดให้อะไรอย่างเงี้ย อืม น่ารักเนาะ แสบ แสบทั้งคู่ หยอกพี่เขาเล่น คือแบบ ก็ตามนั้นแหละนะ อืม ตามนั้นแหละ น่ารักทุกคนเขาน่ารักมาก คนโก้อะดีด บอกเลยดีด ดีดมาก วันนี้ป้ายปายก็ดีดนะ ดีด ดีดทั้งสามคนแล้วทั้งพี่ทั้งน้อง แกง แกงทุกอย่าง เอาทุกเม็ด คือแบบ น้องก็กลัวดราม่าอยู่นะ อืม น้องก็พูด กลัวดราม่าอยู่ ไม่ได้บูลลี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีคนไม่เข้าใจ เดี๋ยวก็ว่าน้องไง เนาะ ดูให้มันน่ารัก ดูให้มันมีความสุข คิดอะไรมาก
อ้าว อ้าวเพราะท่านได้เต้นอยู่ก็แจกแล้ว อ่ะขยับมาห่างๆกันนะครับพี่ตาย อ่ะจิ้งจอกขยับไป ลิงเหยียบตาม
อ่านไม่ครบพูดไม่ครบ แม่สุนัขจิ้งจอก
แม่ แม่สุนัขจิ้งจอกขยับไปอีกห่างๆกันแม่ลิงแม่ลิงยืนตรงนี้แหละ
เอาลิงก็เต้นอย่างนี้ไหม
เออ
จิ้งไหม
แม่สล็อตยืนตรงนี้แหละ
สล็อตก็ทำตาเลยล่ะ
ไม่ต้องไปพูดดีด้วยให้ยืนด้วยเฉยกระต่ายยืนอยู่ตรงนี้
เห็นไหมมันเหมือนมาก
อะไรนี่
ลองทำหน้าแบบความชี้
เอาลองทำดีๆไม่ต้องยิ้มลองทำแบบไม่ต้องยิ้ม
เหมือนเลย
ลองทำแบบไม่ต้องยิ้ม ชิบหายแล้วสล็อตตาย อ้าวยืนดีๆโทรศัพท์เก็บไว้ครับไปไปอยากให้อยากให้
อะไร เอาแล้วรูปล่ะ
เอาแป๊บนึงคุยธุระอยู่ ไม่ให้ยอมแพ้ครับ ถ้ายอมแพ้เสียห้าพัน
ฮะ ก็คล้ายๆหมาไง
เอางี้เอางี้ ถือซะว่าสงสารพี่ๆเขาถ้าใครอายไม่เป็นไรถอนตัวได้แต่เสียห้าพันมาก็ได้ครับ มีไหมมีไหม ไม่ไหม แม่เสียดายจังไม่มี
อ้าวเชียร์
เอา เอาคนนี้เต้นก่อนเลยลองคนนี้เต้นก่อนเลย
ไม่ไม่ไม่เอาคนนี้มาคนสุดท้ายเอาคนนี้ก่อน
เอาคนนี้ก่อน อ๊บเดี๋ยวจืนไม่ไหวเอาก่อนเลย
อ่า
ใครจะบอกให้อีกครับ
มา เดี๋ยวถ่ายให้จะได้มีคลิปไปอัพ TikTok อ้าว
เย่ โอ
ไปเด้อ เอา ชี้ไปใส่เนี่ย
เดี๋ยวเด้อมันตั้งคลิปอยู่แป๊บนึง อ่ะโซโล่มา
โทรศัพท์เธอมันพังเอง มามามา
โอ้ย อ่ะ เธอหวานโลกให้หลงรักเธอหวานรักให้หลงไหลเธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้
มันไม่ได้อรรถรสเลยครับ
เฮ็ดจืดจืด อ้าว แม่นกสลอดสาวในตาสวยอ่อนระทวยยามเธอยิ้มเสน่ห์แรงน่าลองเลี้ยงชิมได้ไหม ถ้าจะจืดๆแบบนี้สิบ่ได้ของรางวัลนุกไปสิบ่ให้ออกไปข้างในเสียเงินห้าพันให้นุกไปเดี๋ยวนี้เลย
โด เต้นเหมือนไม่เหมือนสล็อตครับ
อย่าเพิ่งให้กำลังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้รางวัล
อ่ะ ไม่เหมือนสล็อตเลย
มึงต้องมาดูตัวนี้เคยเห็นอยู่ในบาร์โฮสไหม
โคโยตี้เหรอผมชอบมากเลยมาไหนลองเต้นดูสิ
เคยเห็นไหมบาร์โฮสเขามีเสากลางใช่ไหม
อ่ะ
ตัวนี้เด้าเสาหัก ขยับมานี่ลูกขยับมานี่สล็อตขยับมาขวาลูกขยับมาอ้อมอ้อมไปโอเค หนูพุกเหรอ
หนูพุกครับ
โอ้ขยับไปตรงนู้นจ้ะเอออย่าย้อนนะจ๊ะหันหน้าไปทางนู้นไม่ต้องถามโอเค เล่นให้มันเซ็กซี่นะ
อะไรนะครับ ถอดแมส
ถอดแมสออก
ถอดแมสออกถอดเสื้อออก
มาถอดเสีย มาถอดกันอ๋อ
ถอดเสื้อออก มันไม่สมกับตำแหน่งที่คุณกำลังจะได้รับครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวดราม่ามาอีก
มันคนเยอะใช่ไหมล่ะ
อ่า
หันหน้ามาตรงนี้จะมีแค่สองคน
โอ้วิธีแก้ที่ดีครับ
ใช่
อ่ะถ้างั้นถอดเสื้อเสร็จแล้วถอดกางเกงด้วยไหม
ถ้าถอดกางเกงนะกูบอกเลย
บอกเลยว่าเซ็กซี่สยิวกิ้ว
มันเป็นเสียงเลงมันเป็นตุกตุกตักตัก มันเป็นเสียงดีมันเป็นตุกตุกอักกักมันเป็นคึกคึกคักคักมันเป็นตุกตุกตักตักดำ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 ยอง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 
จังซี่มันต้องถอด
อ้าวแม่เสือสาวในเวอร์ชั่นของน้องหนูพุก
อ่า
นะโม
หนูพุกสาว
ขอโทษขอโทษครับ เจอหวานโลกให้หลงรักเจอหวานรักเซ็กซี่กว่านั้นให้หลงไหลเจอเราร้อนเหมือนดังไฟ ได้มาทางไหล ก่อนจะขึ้นตอนนี้พี่อมรพี่อมรลุกขึ้นหน่อย แป๊บนึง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  พี่พี่ไปยืนตรงๆตรงนี้ให้เป็นเสาไว้เขาหน่อย ยืนยืนตรงๆตรงนี้ตรงนี้ อ่าอ่ายืนหันหน้าตรงนั้นเออเอออ่ะยืนตรงนี้